สวัสดีครับผมป๊อปนะครับเป็นฝ่ายเทคนิคของ usupply นะครับวันนี้ผมจะมา present ตัวโปรแกรมจัดการ Management นะครับของ Dahua นะครับตรงนี้จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ DSS Pro นะครับเป็นซอฟต์แวร์ license ชุดใหญ่ของ Dahua เลยนะครับจากภาพนะครับเราจะการดึงภาพหลายๆส่วนนะครับ เข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับจากส่วนตรงนี้นะครับเราจะทำการดึงภาพจากเทศบาล สิงห์บุรีเข้ามาเพื่อทำการ จัดการระบบ IVS นะครับคือการตีเส้นนะฮะสังเกตดูว่า เราตีเส้นตรงนี้นะฮะถ้ามีการเคลื่อนที่เข้าผ่านมาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนนะครับ พื้นที่ห้ามเข้านะครับ หรือว่าเป็น shift Y นะครับ พื้นที่ที่เป็นทิศนอกทิศทางห้ามสวนทางนะครับ จะมีการแจ้งเตือน นะฮะแล้วนอกจากนี้นอกจาก ต่างจังหวัดแล้วเราจะมีการนำกล้องที่เป็น license plate จากอีกพื้นที่หนึ่งเข้ามาในระบบนะครับ ตรงนี้ มีการนับ จำนวนรถนะครับ แล้วก็การเช็ค รถสองล้อนะครับ ว่ามีการนั่งกี่คนสองคนนะฮะหรือว่าการจับทะเบียนรถยนต์นะครับ จะมีการโชว์ที่โปรแกรมอันนี้เป็นภาพ real time นะครับ นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยยังมีการใช้ในการนับpeople counting นะฮะนับจำนวนคนเข้าออกได้เลย นะครับ ครับถ้าระบบนี้ถ้า พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับนำมาใช้สำหรับงานผู้เทศบาลงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ สามารถติดต่อทาง usupply ได้เลยนะครับผมครับ